สวัสดีครับ ผมอาจารย์นพคุณนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการรีเซ็ตโรงงาน หรือการลบโค้ดหรือมีรถคันไหนที่วิ่งไม่ออกนะครับ สามารถนำมาไปใช้ได้นะครับ อันดับแรกนะครับเราหากล่องแดงก่อน กล่องแดงคันนี้จะเป็นของเวฟ110ไอนะครับ กล่องแดงจะอยู่ด้านหน้าครับ เป็น step 3นะครับเราแกะออกมานะครับ แกะออกมาเสร็จนะครับ จะมี4รูเป็นรูด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นรูหัวฉีดนะครับ เตรียมสายไฟไว้นะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ เอาทีนี้เรามาดูหน้าปัด เป็นนี่ติดโค้ดนะครับ ทีนี้เราหาเซ็นเซอร์นะครับปิดกุญแจก่อนนะครับ หาเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ เซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องของเวฟ110จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านเกียร์นะครับ เราถอดออกมา เป็นปลั๊ก2ปลั๊กนะครับ เราเสียบเข้าไป เสียบให้แน่นเลยนะครับ นะครับเมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เรามาดูหน้าปัดนะครับ พร้อมจับสายไว้นะครับ จับสายไว้ก่อนนะครับ เราดูหน้าปัดนะครับ ให้ไฟกระพริบนะครับ ประมาณ10ครั้งนะครับ10ครั้งเราดึงออกเลยนะครับ เมื่อดึงออกเสร็จนะครับ เราปิดสวิตช์กุญแจ ปิดสวิตช์กุญแจเสร็จนะครับ เรามาเสียบเซ็นเซอร์นะครับ เสียบให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็มาถอด ไล่ถอดสายไฟออกนะครับ ออกจากกล่องแดงนะครับ ถอดออกเสร็จนะครับ เรามาดูหน้าปัดว่าจะหายไหมนะครับ ถ้ายาวแบบนี้นะครับ หายเป็นปกตินะครับ ก็สิ้นสุดการรีเซ็ตตั้งค่าโรงงานของเวฟ110ไอครับ